สวัสดีครับ พบกับผมแมวบุกอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม soul Knight prequel เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาสอนวิธีหาเงินนะครับไอ้นี่ก็บังอย่างเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวนะครับ เราจะมาสอนวิธีการหาเงินกับการหาเศษ เปิดหาเศษบวกของพวกนี้กันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเล่นเกมให้จบถึงระดับฮีโร่ก่อนนะครับ พอเล่นจนปลดล็อกระดับฮีโร่มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็เคลียร์โลกไอ้พวกเนี้ย แผนที่โลกของฮีโร่จนหมดแล้ว จนมันถึงปลดล็อกทุกด่านแล้ว แล้วคราวนี้มันก็จะเกิดพวกบอสขั้นสูงขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เราจะเลือกลงแบบที่มีบอสขั้นสูงนะครับ แบบไอ้ตัวที่มีหัวรูปอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีไอ้หัวกะโหลกนี้ขึ้นมาใช่ไหม ก็ถ้าจะฟาร์มเงินน่ะ ผมแนะนำให้ฟาร์มด่านนี้นี่เนจิโอดิทิก ด่านนี้มันจะมีบอส3ตัวแล้วมันก็จะ drop ของมาให้เราขายได้แบบเบิ่มๆคือลือนะ แต่ตอนนี้ที่ผมมีก็คือบอสขั้นสูงจะมีอยู่แบบแค่3ตัวนี้นะ ผมก็จะไปลงด่านนี้ผมชอบ โดยหลักการในการเล่นนะครับ เห็นนะครับ ลองสังเกตดู บอสขั้นสูงอ่ะมันจะมี map ที่เล่นแค่3 map เท่านั้น ซึ่งมันจะทำให้เราแบบรวดเร็วทันใจในการฟาร์มมากเลย เราจะแบบไปแบบ high speed เลยนะ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเล่น แป๊บเดียวเองด่านหนึ่งก็แป๊บหนึ่งเอง วิ่งไปเลยนะครับ เราจะฟาร์มก็ได้ จะตีเก็บพวกนี้ก็ได้ พยายามดู minimap ไว้ก็พอ เดี๋ยวเรามาเก็บเปิดกล่องให้หมด เอาของทุกชิ้น โอ้ยเกะกะจริงเลยลูกน้อง ผมให้ <coughs> ตัวนี้ผมมัน damage มัน over นะครับ มันก็วิ่งผ่านก็ตายไปแล้ว เราก็ดูแบบนะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราจะวิ่งจากรอบไหน แต่ความจริงอะเราพยายามไปให้ถึงห้องบอสให้ไวที่สุดก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องมาเก็บกล่องพวกนี้ก็ได้ แต่ผมว่าชอบเปิดกล่องมันมีโอกาสได้ของทอง นี่ไอตัวนี้อีกตัว ตัวนี้ก็ให้เงินเยอะ แล้วก็มันก็จะมีด่านไอ้ปูอะด่านพิเศษไอ้ปูอะด่านนั้นก็คือได้เงินเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นด่าน quest อะมันไม่ได้มาบ่อยเห็นไปไงแป๊บเดียวถึงห้องบอส ผมมีของอยู่ในตัวหรือเปล่าวะ ไม่มีของอยู่ในตัว โอเค แป๊บเดียว <laughs> อุ้ย drop ของทองด้วย เห็นนะ นี่ดูของ drop แล้วกล่องทองอีก3ใบ ดู อิ่มๆเลย แล้วเราก็กลับ ไปขายของ เราก็ดูครับว่าอันนี้เราจะเก็บไว้ไหมอะไรไหม ถ้าผมแนะนำของทองเก็บไปย่อยดีกว่า เก็บไปย่อย ส่วนของฟ้าเนี่ยเราก็มาขายที่นี่ปึ๊บ อันนี้คือถ้าเราต้องการเงินใช่ไหม เราก็มาขาย กดขายหายาก เห็นไหม รอบละหมื่น 10 รอบก็แสนหนึ่งละ แล้วถ้าเกิดไอ้ขั้นสูงเนี่ยมาเกิดด่านเนี้ย ด่านนี้เราก็จะได้เกือบ30,000เลยนะ 20,000 30,000 โดยประมาณ แล้วก็วิธีหาเศษเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลงไปหาเศษ <coughs> วิธีหาเศษเราก็เนี่ยทำแบบเนี้ยฟาร์มวนไป ถ้าเราอยากได้เงินเราก็ขาย อยากได้เศษเราก็จะเอาไปย่อย ผมเล่นให้ดู กดไฟบิน คือ ผมมาถึงคอนเทนต์ฟาร์มของ End Game แล้วคือแบบว่า ผมรีทำออฟสมุดผมอะ เนี่ยสมุดเล่มเนี้ยนะ รีทำออฟเนี่ยผมได้มาแล้วพลังโบนัสลูกสมุนนี้ผมกำลังรีหาออฟเพิ่ม damage นี้ให้ลูกสมุนอยู่ <coughs> ซึ่งถ้าเรารีไปเรื่อยๆยิ่งรีเท่าไหร่อะเงินที่ใช้รีก็ต้อง เยอะขึ้นเท่านั้นนะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะ สูงสุดติดเพดานอยู่ที่รอบละ500,000 <coughs> เท่ากับว่าผมจะต้องลงไอ้บ้าเนี่ย แบบเยอะมากให้ได้500,000นะแล้วก็เอาเงินไปรีหนึ่งที โหฟาร์มตาตั้งเนี่ยผมบอกเลยแล้วนี่ยังไม่ได้ทำชุดเลยนะ ผมยังไม่ได้ทำชุดสายเวทเลย เราต้องไปทำชุดสายเวทอีก ชุดของจอมเวทอะผมหาชุดไว้ครบแล้ว ต้องไปบวก9 2 ชิ้น ซึ่ง <laughs> ยาว นี่อันนี้นี่ของดี โอ้แหลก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  โหตัวจัด ความจริงไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องเล่นก็ได้ฆ่ามันเลยก็ได้แต่ว่า ผมชอบสู้ไอ้แอนเจลนี่มันสนุกดี ของก็ drop ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหมแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็มีโอกาส drop ของสีทองนะเพราะว่าเรา <coughs> ช่วงหลังเราต้องใช้ของสีทองเยอะมากเลยเอาไปย่อย แต่ของทองบอสผมจะไม่ค่อยย่อยผมชอบเก็บไว้ใช้มันเป็นออฟบอส เก็บมา หมด ผมต้องการแบบรีสมมติทำแบบออฟรูปดูดเลือดกับออฟเพิ่ม damage อะ ออกให้ออกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไว้จีๆเลย ดู แป๊บเดียว รอบหนึ่งไม่ถึง5 นาที ถ้าเราไม่แวะ แล้วของอีกแบบปุ๊บนี่ดอกของทองเนี่ย เห็นนะ ก็เปิดกล่องอีก3กล่องแล้วก็ดรอปแบบ อิ่มๆ เนี่ย ดู อันนี้เราจะไปรี <coughs> เราจะไปรีเอาเศษกันนะครับ โอเค หลังจากได้ของอะ เราก็ดูว่าของทองว่าเราต้องการใช้ไหม ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็เอาไปรี อย่างอันนี้จะเป็นส่วนสเกาะ บูทความคล่องตัวกับลูกศรชั้นดีเป็น สาย ความแข็งแกร่งเพิ่มความโจมตีไฟ 30 ผมดูสเกาะที่ผมมีก่อน อ่ะ อันนี้ผมจะเก็บไว้นะ ตอนนี้มันมีความเสียหายไฟ 30% นี้ จะเก็บไว้ อ๋อ นี่หมอนี่นี่ นี่ อันนี้ชุดสำหรับผมรอไปทำ ออฟดีอยู่นะ อันเนี้ยจริง แล้วก็ พอเราได้ของมาแล้วใช่ไหม เราเคลียร์ของเสร็จแล้วเราก็จะมาหาดักตีดาบคนนี้ <coughs> แล้วก็เลือกมาที่อันนี้ เลือกมาที่แยกส่วนเนี่ยนะ หรือเราจะแยกส่วนในห้องก็ได้ไว้เหมือนกัน นี่คือของที่เราไม่เอาแล้ว เราเลือกแล้วว่าเราไม่เอา เราก็จะกดแยก กดสีทองมาเลย คำเตือนนะครับ ให้ดูเคลียร์ของดีๆนะว่าอะไรเราไม่ใช้อะ แล้วเรากดอันเนี้ยมันก็จะแบบ หายไปหมด แล้วเราก็ได้เศษพวกนี้มา เห็นปะ แล้วก็เศษเราจะได้มาอีกวิธีหนึ่งคือที่ไอ้นี่ เราเอาเงินมา <coughs> ของพวกเนี้ยเราสามารถซื้อจากมันได้ ก็มีราคาขายเห็นปะ ปึ๊บ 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 พยายามมาดูของม่วงครับ มันจะมีของม่วง5ออฟอยู่อะ โคตรดีเลยผมบอกเลย <coughs> เนี่ยผมต้องการออฟรวมศูนย์เนี่ย ให้สมุดผมเนี่ย รีหน้าตั้ง แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ต้องการของตรงนี้ใช่ไหม กดแยกส่วนตรงนี้ อันนี้เราจะเสียเงิน 20,000 แล้วก็จะได้เศษมา แต่วิธีนี้มันค่อนข้างเปลืองเงินนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ฟาร์มเอาดีกว่า เร็ว รวดเร็วทันใจ โอเค สำหรับวันนี้เรื่องการฟาร์มเงินกับฟาร์มชิ้นส่วนอัพของ เราก็ จะ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ